สุนัขจิ้งจอกฉลาดกว่าที่คิด ทำให้แผนการชั่วร้ายไม่ได้ผล
ภายในถ้ำแห่งหนึ่ง มีสิงโตที่กำลังป่วยนอนอยู่ ร่างกายอ่อนล้าจนไม่สามารถออกไปหาอาหารกินได้ สัตว์ต่างๆ มารวมตัวกันด้วยความกังวลอยู่นอกถ้ำ พวกมันรู้สึกเป็นห่วง และเห็นอกเห็นใจสิงโตที่นอนป่วยอยู่ ท่ามกลางฝูงสัตว์ที่เป็นกังวล สิงโตก็แกล้งทำเป็นอ่อนแอ รอยยิ้มของมันบ่งบอกถึงแผนการชั่วร้าย ด้วยความขี้เกียจของสิงโต มันไม่ต้องการออกไปหาอาหาร มันจึงใช้อุบายหลอกสัตว์ตัวอื่นๆ สิงโตแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนจอมปลอม พูดกับสัตว์ต่างๆว่า
ขอบคุณทุกคนสำหรับความห่วงใย มันมีความหมายมาก พวกเจ้าช่างมีน้ำใจงดงาม จากนี้ไป ขอให้พวกเจ้าแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมข้าวันละหนึ่งตัวจะได้ไหม
สัตว์ต่างๆ รู้สึกสงสารและเห็นใจสิงโต จึงตอบตกลง และทำตามที่สิงโตขอร้อง ทุกวันจะมีสัตว์หนึ่งตัวเดินเข้าไปในถ้ำ แต่ก็ไม่มีตัวไหนเดินกลับออกมาจากถ้ำเลย ภายในถ้ำสิงโตกินสัตว์แต่ละตัวที่แวะเข้ามาเยี่ยมเยียนเป็นอาหาร อย่างโหดร้าย ทุกๆวันเมื่อพระอาทิตย์ตกดิน สิงโตก็จะเฝ้ารอเหยื่อรายใหม่ที่จะมาติดกับดักอย่างสบายใจ ในใจกลางป่า สุนัขจิ้งจอกกำลังเดินช้าๆไปตามทาง โดยไม่รู้ถึงอันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามาข้างหน้า สุนัขจิ้งจอกหยุดชะงัก จมูกสั่นไหว รับรู้ได้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติ มันสังเกตเห็นรอยเท้าสัตว์หลายรอยเท้า ที่เดินเข้าไปในถ้ำของสิงโต สิงโตเห็นสุนัขจิ้งจอก จึงพูดเชื้อเชิญด้วยคำพูดที่อ่อนหวาน
เชิญเจ้าเข้ามาในบ้านของข้าก่อน ข้ากำลังป่วย ถ้าเจ้ามีน้ำใจ ช่วยมาเยี่ยมเยียนข้าบ้างจะได้ไหม
เจ้าสิงโตเจ้าเล่ห์ ข้าไม่หลงกลเจ้าหรอก ข้าเห็นรอยเท้าสัตว์มากมายที่เดินเข้าไป แต่ไม่เห็นมีรอยเท้าที่เดินออกมาเลย เจ้าหลอกข้าไม่ได้หรอก ถ้าข้าเข้าไป เจ้าก็จะจับข้ากินเป็นอาหารกับสัตว์ตัวอื่นๆ
คำเชื้อเชิญของสิงโตไม่ได้ผล มันรู้สึกโมโหและหงุดหงิดมาก ที่หลอกสุนัขจิ้งจอกไม่สำเร็จ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าไว้ใจศัตรูที่เสแสร้งทำดี เพราะเจตนาที่แท้จริงอาจร้ายกว่าที่คิด
ถ้าน้องๆชอบนิทานสนุกๆแบบนี้ รบกวนช่วยกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ